สบายดีพี่น้อง มาเบิ่งหมาหมานพี่น้อง หมาหมาน หมาหมาน ว้าว หมานกะปูพี่น้อง ว้าว หมานคักหมานแน่ หมานกะปู มาแม่ มาขบแม่ มาเห่าแม่ เพ่ เพ่ เอาไป ว้าย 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 เอ้า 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 ปูใหญ่ เอ้า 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 เอาไป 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 แน่ ย่านแหละ ย่านแล้วพี่น้อง ย่านแล้ว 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 กี้นี่คือเห่า เบิ่ง สิเอามันขบเบิ่ง <laughs> ปีนท้องแรงแงง กะปูตัวเถิกเลยนี่ ก็สิว่าตัวเถิกนี่ประมาณนี้ มันจะแหลบๆ มันจะบ่ใหญ่ พื้นท้อง อ้าว ขอบบุญขอบคุณขอบมกขอบใจพี่ๆ น้องๆ ที่เข้าเบิ่งเข้าชมเป็นกำลังอกกำลังใจคือเก่า หมาเห่ากะปู สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ ฝากกดซับกดไลค์เป็นกำลังใจคือเก่า บ๊ายบาย